เตรียมตัวให้พร้อม OxygenOS 16 ของ OnePlus มาแล้ว พร้อมพลัง AI ที่ฉลาดขึ้นกว่าที่เคย OnePlus ได้ประกาศเปิดตัวระบบปฏิบัติการเวอร์ชันล่าสุด อย่างเป็นทางการนั่นคือ OxygenOS 16 ซึ่งสร้างขึ้นบนฐานของ Android 16 โดยการอัปเดตครั้งนี้มีเป้าหมายชัดเจนคือการเพิ่มประสิทธิภาพ AI ทำให้ระบบลื่นไหลขึ้น ขยายความสามารถในการเชื่อมต่อและมอบตัวเลือกการปรับแต่งส่วนบุคคลที่มากขึ้นกว่าเดิม ฟีเจอร์เด่นของ OxygenOS 16 AI คือหัวใจของทุกอย่าง OxygenOS 16 ยังคงนำฟีเจอร์ AI จาก OxygenOS 15 มาใช้อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งปรับปรุงให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาโดยเฉพาะฟีเจอร์ Mind Space ที่ได้รับการพัฒนาโดยรวม Google Gemini เข้าไปทำให้ผู้ใช้งานสามารถให้ Gemini ค้นหาข้อมูลภายใน Mind Space หรือแม้กระทั่งสร้างแผนการเดินทาง Itineraries ได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ Mind Space ยังมาพร้อมความสามารถบันทึกเสียง Voice Note และสร้างคอลเลกชันอัจฉริยะ Smart Collections เพื่อจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าตื่นเต้นในปีนี้ได้แก่ AI Writer ช่วยผู้ใช้สร้างข้อความเชิงสร้างสรรค์ตามคำสั่ง prompt หรือสามารถแก้ไขและปรับปรุงข้อความที่มีอยู่เดิมได้แทบทุกแอป AI Recorder สามารถบันทึกเสียงการประชุมหรือบทสนทนาพร้อมถอดเสียงเป็นข้อความอัตโนมัติ และสามารถระบุผู้พูดได้ด้วย AI ใน Gallery เพิ่มความสามารถใหม่ในแอป Gallery ที่ช่วยปรับแสงบนใบหน้าในภาพถ่ายบุคคลแก้ไขการแสดงสีหน้า และดวงตาที่ปิดอยู่โดยอ้างอิงจากภาพถ่ายก่อนหน้า ความลื่นไหลและการปรับแต่ง UI ที่ดียิ่งขึ้น นอกจากฟีเจอร์ AI แล้ว OxygenOS 16 ยังเน้นการปรับปรุงความลื่นไหลของ UI ให้ดียิ่งขึ้นฟีเจอร์ Parallel Processing ที่เริ่มใช้ใน OxygenOS 15 ถูกนำมาขยายการใช้งานในหลายส่วนของ UI ทำให้ประสบการณ์โดยรวมลื่นไหล และตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิม ในด้านการปรับแต่งหน้าจอล็อก Lock Screen มีตัวเลือกใหม่มากมายทั้งรูปแบบนาฬิกาที่หลากหลาย Widget Widgets และรองรับ Live Photo และวิดีโอขณะที่หน้าจอหลัก Home Screen สามารถปรับขนาดไอคอนได้และเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานภายในไอคอน เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายและรวดเร็ว การเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มที่ก้าวล้ำ รองรับ Apple Watch อย่างเป็นทางการ OnePlus ได้ปรับปรุงการเชื่อมต่อข้ามแพลตฟอร์มให้ทรงพลังมากขึ้น ผู้ใช้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างโทรศัพท์และแท็บเล็ตรวมถึงเข้าถึงข้อมูลจาก Mac หรือ PC ได้อย่างสะดวก นอกจากนี้ยังมีจุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความถกเถียงเล็กน้อย คือการรองรับ Apple Watch อย่างเป็นทางการทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงการแจ้งเตือนข้อความการโทร และฟีเจอร์อื่น ๆ ของ Apple โดยตรง ผู้ใช้แท็บเล็ต OnePlus ก็จะได้รับการปรับปรุงการทำงานแบบมัลติทาสก์ให้ดีขึ้น พร้อมกับประสบการณ์การปรับแต่งหน้าจอหลัก และหน้าจอล็อกที่ใกล้เคียงกับโทรศัพท์ เปิดทดสอบ OxygenOS 16 Beta ขณะนี้ OnePlus เปิดโปรแกรม OxygenOS 16 Beta ให้ผู้ที่สนใจได้ทดลองใช้ก่อนใคร โดยสำหรับวันที่ปล่อยเวอร์ชันเสถียร Stable Release สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ของ OnePlus หรือแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้อง แล้วคุณล่ะคิดว่าการเพิ่ม AI เข้ามามากขนาดนี้จะทำให้มือถือของคุณ ฉลาดขึ้นจริง หรือแค่ฟีเจอร์โชว์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/oneplus oxygenos 16 with new-69968.php